สโมสรโรตารี่หาดใหญ่ร่วมกับกลุ่มคลองสำโรงบ้านช่านจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เก็บขยะคลองสำโรงหวังลดมลภาวะทางน้ำครับ โดยที่บริเวณคลองสำโรงอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาสมาชิกจากสโมสรโรตารี่หาดใหญ่พร้อมด้วยกลุ่มคลองสำโรงบ้านช่านนำโดยนางสาวสลินพรอัครพงษ์ชัยกรนายกสโมสรโรตารี่หาดใหญ่จัดกิจกรรมทำความสะอาดและเก็บขยะในคลองสำโรงภายใต้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เก็บขยะคลองสำโรงเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยมีนายจักรธรสุริแสงนายกเทศบาลตำบลเขารูปช้างพร้อมด้วยนายนิพัฒน์อุดมอักษรเลขาอบจ.จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ห้าสงขลาร่วมในกิจกรรมกิจกรรมดังกล่าวนั้นเป็นการเก็บขยะตั้งแต่ชายหาดป่ากงกลางแนวหาดและนั่งเรือหางยาวเข้ามาที่คลองสำโรงมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันพัฒนาคลองสำโรงให้สะอาดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหวังลดมลภาวะทางน้ำในระยะยาวและนำร่องไปสู่คลองสายอื่นๆซึ่งเป็นเส้นทางน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาต่อไป
วัตถุประสงค์นะครับก็คือว่า วัตถุประสงค์ก็ก็จะช่วยกันพัฒนานะครับ เส้นทางต่างๆ ที่จะออกสู่ทะเลสาบสงขลานะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น คลองเส้นไหนนะครับ ก็จะลงสู่ทะเลสาบทั้งทั้งหมด ถ้าเราไม่มีการดักเก็บหรือเก็บขยะ ไม่มีจิตอาสาในการร่วมเก็บขยะเนี่ยคลองทะเลสาบสงขลานะครับ จะมีจะเต็มไปด้วยขยะมากมายนะครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอเดียเป็นทิศทางในการนำพาชุมชนนะคะไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ และกิจกรรมของเรานะคะจะเป็นกิจกรรมที่บำเพ็ญประโยชน์ ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาไปเรื่อยๆนะคะตราบนานเท่านาน ดังคติพจน์ที่ว่า service above self นะคะ บริการผู้อื่นเหนือตนเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่างที่คุณนพดลบอกค่ะว่าขยะบางทีมันก็เกิดจากน้ำมือของมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
อืม